สิบล่าง สูตรใหม่ งวดสามสิบธันวาหกหก ชนสิบสูตร เพื่อให้ทุกคนได้เลือก ทั้งเด่นทั้งรอง หรือจะเลือกสูตรเดียวเดี๋ยวมีให้เลือกครับ สำหรับคนที่ติดตามอยู่ ส่วนคนที่หลุดจากห้อง วี ไอ พี เขามาดูฟรีตรงนี้ได้ครับ หรือจะดูห้อง วี ไอ พี รายเดือนหกร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ก็สามารถเลือกได้ครับอาจารย์จัดทำไว้เรียบร้อย แต่ตอนนี้สรุปในห้องรายปีก่อน รายเดือนใน YouTube รออีก ครับ ครับใครไม่มีเงินต่อรายปีก็ มาต่อรายเดือนได้ครับ เลขสรุปอาจจะเยอะกว่าสักหน่อยหนึ่ง โอเคครับมาดูสิบล่าง นี่คือสิบล่างจากสิบสูตรที่ชนเด่น ทางซ้ายมือนะครับ วันนี้ชนสิบสูตร เด่นสี่ออกสี่เจ็ด แต่เวลาแท้จริงอาจารย์จะให้สักสี่ สักสี่ตัวนะ วัดดวงกันไปครับ เอาเด่นแล้วเอารองจนถึงตัวที่สี่ด้วย งวดที่หนึ่งสี่งวดที่สองเก้า ออกเก้าสองมาเก้างวดที่สาม ชนแปดออกแปดศูนย์งวดที่สี่ชนห้า ออกห้าห้า งวดที่ห้าชนเจ็ดออกเจ็ดสาม อย่าลืมนะครับเวลาใช้จริง มันก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมนี่น้อย ส่วนมากมักจะเลื่อนหรือบางครั้งมันก็อยู่ที่ตำแหน่งเดิม เป็นเพียงแนวทางที่แนะนำนะครับ ให้ดูตามนี้จะเข้าหรือไม่เข้าก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ งวดที่หกชนเก้าออกเก้าเก้า งวดที่เจ็ดชนเจ็ด ออกเจ็ดหนึ่ง งวดที่แปดชนหกออกหกห้า งวดที่เก้า ชนเก้า ออกเก้าเก้า งวดที่สิบ ชนศูนย์ ออกศูนย์เก้า งวดที่สิบเอ็ดชนสาม สิบสองชนหนึ่งออกหนึ่งหก สิบสามชนหก ออกหกสอง สิบสี่ชนหนึ่งออกหนึ่งหนึ่ง สิบห้าชนหกออกหกเจ็ด สิบหกชนเก้า ออกเก้าหนึ่ง สิบเจ็ดชนสี่ ออกสี่หก สิบแปดชนหก หกหกหก สิบเก้าชนสี่ออกสี่สี่ ยี่สิบชนหกออกหกสาม ยี่สิบเอ็ดชนหนึ่งออกหนึ่งสี่ ยี่สิบสองชนเก้าออกเก้าหนึ่ง ยี่สิบสามชนแปดออกแปดห้า ยี่สิบสี่ ชนสอง แปดสี่หนึ่ง หรือใครชอบห้าก็เอาห้าก็ได้ครับ อาจารย์ให้ประมาณนี้ครับ สองแปดสี่หนึ่ง หรือใครชอบห้าถ้ามีห้าก็จัดใส่ก็ได้ครับ สำหรับคนที่อยากจะดูสูตรย่อย ก็ นี่ครับ สิบสูตร สูตรที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เก้า สูตรที่สอง นี่ดูครับ จดไว้นะ ใครที่แน่จริงว่าตัวเองเจ๋งก็ เลือกเอาเองครับ คนที่รู้จัก วี ไอ พี รายปีนะครับ สมัครรายเดือนได้ หกร้อย ก็ได้ครับ ไม่ต้องไปต่อรายปี ทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะครับ อาจารย์ก็ทำไว้ให้หมดแล้ว สำหรับ ทุนน้อย เนี่ยครับ สิบสูตรก็เลือกเอา แคปหน้าจอแล้วก็จดก็ได้ครับ นี่ถ้าชนก็ เด่นตามนี้ สอง แปด สี่ หนึ่ง ชอบตัวไหนครับ สอง แปด สี่ หนึ่ง เอาแค่สี่ตัวก็พอครับ หรือถ้าใครรักห้าก็เอาห้า หรือชอบตัวเดียวชอบตัวไหนก็จัดไปครับวัดดวงเอา หลักหน่วยนี่ จะดูสูตรเดียวหรือจะดูสิบสูตรครับ คนดูต้องพันกว่า คอมเมนต์อยู่ ยี่สิบประมาณยี่สิบนะครับ ไม่ยอมคอมเมนต์กันเลย ถ้าคอมเมนต์น้อยก็ดูข้อมูลน้อยไปครับ อาจารย์จะ ลงให้น้อยละ เพราะว่า มันไม่มีประโยชน์ครับ เวลาโพสต์ไปแล้วปุ๊บ ถ้าไม่คอมเมนต์ ถ้าไม่มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะ เอ ไอ มันจะไม่นำส่งครับ โอเคครับ ทุกคนมีสิทธิ์เลือก ไม่โพสต์ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่คอมเมนต์ไม่เป็นไรครับ อาจารย์ก็ ไม่โพสต์ไอ้ นี่หลักสิบนะครับ สิบสูตร แต่คอมเมนต์แล้วอย่าอยากคอมเมนต์แบบ ปัญญาอ่อนนะครับ มาเที่ยวแกะ มีล่าสุดอีกคนหนึ่ง โพสต์หลายแบบใครๆก็ทำได้ โอ้ย ควายเรียกพ่อเลยทำไมคอมเมนต์แบบนั้นนะ อาจารย์จะให้หลากหลายเพื่อจะได้ตัดสินใจเพื่อจะถูกสามตัวตรงๆอวดฉลาด ทำทำเองให้ดูหน่อยครับ ทำหลายแบบ ใครๆก็ทำได้ แทนที่จะได้สูตรดีๆนะ นี่อาจารย์เป็นห่วงคนที่เขาติดตามประจำและคนที่ หลุดจาก วี ไอ พี ครับก็มาดูตรงนี้กันนะ ถ้าขี้เกียจต่องวดที่แล้วก็ให้แปดห้า ตามที่เห็นนะครับ ถูกเยอะจนรวยไปแล้วมั้งถึงไม่สมัครต่อ บางคนไปดูหลายช่องครับเลขหลายเยอะ ทำให้เขวไปก็ได้นะ